เฮ้ย นาที
บักสนม
เพื่อน เฮ้ยบ่แมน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 
โอ้ลงเรื่องอีกแล้วกู
ไม่ใช่บ่แมนบ่แมน
มึงคิดดีแล้วบ่เพื่อน
อันบทกู
เออ
<laughs> นั่นกูเลยซื้อปากกาบอกคำเก่าใส่ได้บ่เนี่ย
มึงลงจากรถตู้กัน
บ่แมน <laughs> เออมันคือดีเว้ย มึงไปลงใส่นี่หมอชิดบ่หรือยัง เขาบ่ได้ล็อกดาวน์เลยเนี่ยเขาบ่ได้ดิ ลงใส่ มึงคิดดีแล้วบ่ มึงคิดฮอดมันตูบ่ ฮะ เฮ้ยมันหลับบ่วะ
มันบริน้ำเผาแล้ว
มึงเตือนสติมึง เตือนสติ เอาสิบ่
มันเข้าชานแล้ว
กูว่าเขามาเล่นมุกให้มันยิ้มบ่ อ้าว
องค์ดำ
ทัตมิน บ่แมนบ่แมน ทัตมิน
คุณตมิน
กราบนมัสการครับ
แล้วเป็นอย่างนะ มันเป็นอย่าง
บำเพ็ญเพียรครับ
มันเพี้ยนเพื่ออยากสิไปเป็นมนุษย์มันวางสั่นเด้
มันอยากไปอยู่กับมนุษย์ครับ
เฮาก็คิดยากมันอยู่ ไปพ่อมันยิ่งกับไปมากเขาเนาะ ลูกเอ้ย ลูกคิดดีแล้วติ ว่าสิเกิดไปเป็นมนุษย์นะ
ลูกคิดดีแล้วท่านพ่อ การที่ลูกเป็นพญานาค ทำให้คนผิดหวังเป็นพันๆปีเลย ฉะนั้นลูกขอไปเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อที่ว่า ลูกจะได้สมหวังกับความหักสักที
ถ้าลูก คิดดีแล้ว ลูกสิยอมสละอำนาจ ก็บ่เป็นอย่าง บัดนี้ ให้ลูกบำเพ็ญบุญ อีก 1,000 ปี หันลูกตัดสินใจจังซี่แล้ว พอ ก็สิเคารพ การตัดสินใจของลูก สู้ๆเด้อ
สู้ๆเด้อเพื่อน
สุดๆเพื่อนเฮา
มึงต้องเป็นมนุษย์ให้ได้
คันกูว่างมื้อใดเดี๋ยวกูสิไปเป็นมนุษย์คือมึงดอก แต่ว่ามันกูตอนนี้กูคิดทำใจบ่ทันได้ดอกกูต้องอยู่กับลูกกับเมียกู สู้ๆเด้อเดี๋ยวพอกัน
ไปพอกัน
เดี๋ยวกูสิจอบเบิ่งมึงอยู่ทั้งยิงตลอดละโอเค
ไปเฮา
ไป
กลับเมืองบาดาลเฮา
เบิ่งเจ้าของได้ดีแล้วลูก
ชาตินี้ เฮาได้เกิดเป็นพญานาค ได้เจอคนที่ฮัก คนที่พลัดพรากกันเป็นพันปี แต่สุดท้ายแล้ว จะอยู่นำกันบ่ได้ เพราะว่าผิด ลิขิตฟ้า ชาติหน้าขอให้เฮาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และสมหวังในความฮักด้วยเถิด